สวัสดีด้วยกันครับ วันนี้อยู่กับผม XZEEN TV นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเร่ง frame rate นะครับ ให้มันเกิน เก้าสิบ นะ เพราะว่าโดยปกติแล้วที่เราตั้งค่า ไม่ว่าจะ สองร้อยสี่สิบ หรือว่าตั้งค่าที่ เก้าสิบ frame rate มันก็จะไม่พุ่งเกิน เก้าสิบ ใช่ไหมฮะ มันจะอยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ไม่น่าจะเกินนี้นะ สำหรับใครที่แบบเอ่อคอมไม่แรงมากเนาะ แล้วผมจะสอนวิธีการทำให้มันเกินนี้แล้วกันนะฮะ ง่ายๆครับวิธีการ ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อนแล้วกัน ว่ามันต่างกันไหม จะบอกแบบละเอียดเลยนะฮะ แบบไม่กักเลยเนาะ เห็นไหมครับ frame rate ก็จะอยู่ที่ไม่เกิน เก้าสิบ ต่อให้เราตั้งนะฮะ frame rate จะวิ่งอยู่ที่เท่านี้นะฮะ ยังไงก็ไม่เกินร้อยใช่ไหม แล้วจะไปดูวิธีการทำกันนะฮะ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ ปิด BlueStacks กันครับ แล้วเข้าที่ My Computer หรือที่ พี ซี นะฮะ เข้าไปที่ Drive C เข้าไปที่ Program Files Data นะครับ เข้าไปที่ไฟล์ของ BlueStacks อันนี้ถ้าใครยังไม่ขึ้นเป็น Patch Note ให้คลิกขวา แล้วกด Open with นะฮะ แล้วเลือก Patch Note แล้วก็เปิดนะครับ แล้วกด Ctrl F นะฮะ ลบไปก่อน แล้วก็พิมพ์ F ภาษาไทย F P S นะฮะ Search ไปเลยครับ อันแรกไม่ใช่นะฮะ อันที่สองก็ไม่ใช่ครับ ไปอีกอันที่สามก็ไม่ใช่ฮะ นี่ครับ อันสุดท้ายฮะ สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหม เราจะปรับให้มันเป็น สี่ร้อยห้าสิบ หรือ เก้าร้อย ก็ได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ หรือ เก้าร้อย frame rate มันถึงจะพุ่งเกิน เก้าสิบ นะฮะ เดี๋ยวผมปรับเป็น เก้าร้อย ให้ดูแล้วกันนะฮะ เซฟครับผม หรือกด Ctrl S ก็ได้ฮะ เซฟเสร็จแล้วก็ออกไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เข้า BlueStacks ได้เลยฮะ ได้หมดนะครับ ที่เป็น BlueStacks ห้า ได้ทุกเวอร์ชันเลยนะฮะ ลืมบอกนะ เห็นไหมฮะ frame rate คลิกขวาที่ Task Manager เหมือนเดิมนะฮะ แล้วกด yes และคลิกขวาที่ BlueStacks กด Total นะฮะ คลิกขวาที่ Edit Player Set Point High นะฮะ ทำเป็นประจำเวลาเข้าเกมเล่นเกมนี้นะ มันจะได้ทำงานเต็มที่ ใครทำได้ฝากบอกต่อเพื่อนด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้าใครทำได้นะ เม้นบอกผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย เห็นไหมฮะ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบเจ็ด เห็นไหม ไม่ตันอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วนะ เสร็จแล้วลองไป ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะ ว่ามันลื่นแค่ไหนเนาะ นะฮะ เข้ามาหน้านี้แล้ว ลองสักหน่อยแล้วกัน ก็ใครทำได้ก็ได้ผลดีก็บอกกันด้วยนะฮะ เม้นบอกด้วยนะครับผม ไม่ขออะไรมากครับผม ลื่นนะฮะ ดู frame rate ที่วิ่งนะฮะ เห็นนะฮะ ร้อยยี่สิบสอง เก้าสาม เก้าหก นะฮะ นี่ครับเป็น อย่าเรียกเป็นความลับเลยดีกว่า คนรู้น้อยมากนะฮะ ฝากบอกต่อกันด้วยนะ แล้ว frame rate มันจะพุ่งนะฮะ เลื่อนนี่นะฮะ ร้อยห้า ร้อยแปด นะฮะ ไม่ตันอยู่ที่ เก้าสิบ แล้ว หรือใครถ้าชอบ ถ้าเล่นแบบว่าเปิด เปิดไอ้นี่อยู่แล้ว เขาเรียกอะไรนะ แท็บนะ ก็เปิดไปได้เลยนะฮะ frame rate ก็จะพุ่งไปอีกนะ แล้วก็เก้านะฮะ นี่ฮะ สองร้อย ผมมัวแต่มอง frame rate ไม่ได้มองนี่ <laughs> โอเคนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ดูด้วยแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ถ้าใช้ได้ผลดีก็ฝากเม้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับ อ่ะ กดปิดยังไง